สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ พบกันวันนี้นะครับ อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะครับ ไม่มีแดดนะครับ ลมก็พัดเย็นสบายเลยครับเพื่อนๆนะครับ เหมาะแก่การทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็เลย วันนี้นะครับก็เลยได้มาทำคลิปนะครับ ถ่ายทำทุเรียนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลัง จะปลูกทุเรียนใหม่นะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับผมนะครับ วันนี้ก็มามาชมทุเรียนของผมนะครับ อายุสามปีนะครับ เชิญเพื่อนๆทุกท่านติดตามรับชมได้เลยครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมตัดหญ้าไปได้แล้วสองวัน นะครับ ตัดหญ้าเสร็จผมก็หว่านปุ๋ยนะครับ ต้นนี้คิดว่าถ้ามันออกลูกก็น่าจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เพราะว่าติดถนน นะครับ ติดถนนทางเข้าสวนเลย แล้วก็เป็นต้นคู่ด้วยนะครับ ต้นใหญ่เป็นต้นพี่นะครับ ส่วนต้นน้องก็ปลูกห่างกันหนึ่งปี นี่ครับนี่ทางเข้าสวนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆอนาคตข้างหน้านะครับ ถ้ามันให้ผลผลิตนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้มาดู นะครับ เดินมาก็จะได้เจอต้นนี้ก่อนเลยนะครับ ครับเดินมาอีกนิดนึงนะครับ ห่างกันประมาณสามเมตร ก็จะเจอกับต้นนี้นะครับ เพื่อนๆ ต้นนี้ก็สวยนะครับ ถือว่าสวยมากเลยนะครับ ต้นนี้ผมชอบนะครับ กิ่งผมก็แต่งได้ดีนะครับต้นนี้ อนาคตข้างหน้า นะครับ ก็ถ้ากิ่งไหนมันไม่โอเคก็น่าจะตัดออกอีกนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สองนะครับเพื่อนๆ นะครับ ตัดหญ้าไปแล้วสองวันใส่ปุ๋ยไปเมื่อวานนะครับ ผมจะเลือกใส่ปุ๋ย ผมจะดู ตอนที่ว่าใบเขานะครับ จากอ่อนนะครับ จะเข้าแก่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะปุ๋ยใส่ปุ๋ยช่วงนี้แหละครับ นะครับมาดูต้นต่อไปนะครับเพื่อนๆนะครับต้นที่สามแล้วต้นนี้ ต้นที่สามก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับเลี้ยวขวานิดนึง ไม่ห่างกันนะครับเพื่อนๆสามเมตร ผมปลูกสามคูณสามนะครับ ก็จะเจอต้นที่สี่ วันนี้จะคัดตั้งแต่ เฉพาะต้นสวยๆนะครับ มาให้ ทุกคนดูนะครับ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ บางคนที่กำลังจะปลูกทุเรียนนะครับ ถ้าคิดจะปลูกก็ปลูกเลยครับ ผมสนับสนุนเต็มที่นะครับเพื่อนๆบ้านเราจะได้มีผลไม้กินกันเยอะๆนะครับ อันนี้ต้นที่สี่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ห้าเลยครับ ต้นที่ห้านะครับเพื่อนๆ ต้นนี้จะปลูกติดกับ ริมบ่อเลยนะครับต้นนี้ ต้นที่ห้าสวยเหมือนเดิม สวยคือเก่าครับพี่น้อง นะครับเบิ่งใบเพิ่นเด้อครับปาด นะครับใบเพิ่น เวลาถึกแสงก็เหลี่ยมยาบยาบอยู่ มื้อนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับแสงบ่ออก ใบเพิ่นนะครับพี่น้อง งามอยู่ได ลมก็เย็นสบายดีครับช่วงนี้ครับ ครับเดี๋ยวไปดูต้นที่หกครับพี่น้อง อันนี้ต้นที่หกนะครับ ต้นที่หก มันก็จะอะไรนะมันแบบจ้อยๆนะพี่น้อง ภาษาอีสานภาษาลาวผมว่ามันจอยได้มันสูงสูงอย่างเดียวเลยต้นนี้ สูงนี่ครับ ใบเพิ่นจะบ่ค่อยออกข้างเท่าใดครับ ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดต่อ นะครับเฮ็ดแบบหลายๆรูปแบบครับพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งเอาแบบหลายๆ หลายๆแนว แล้วก็ถ้าเบิ่งมันว่าสิเป็นจังไดเนาะครับ จากต้นแล้วหกแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูต้นที่เจ็ดเลยนะครับ ต้นที่เจ็ดมาแล้ว ต้นที่เจ็ดมันกาบ่ยอมแพ้ไผได้เพิ่นว่า บ่ยอมแพ้ใครนะครับต้นที่เจ็ดโอ้ลำต้นใหญ่ ลำต้นบักยางใหญ่เลยต้นนี้ ควรนะครับผมว่ากำมาหุ่มเลยนะไม่หุ้มจริงๆนะครับต้นนี้ ลำต้นได้ อันนี้หอยหน่วยได้ยังนี่ โอ้ปีหนา หอยได้แล้วนี่ กิ่งละหน่วยกิ่งละหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ สิลองไหวเบิ่งอยู่ครับปีนี้ นี่ครับเอาไว้ไล่บ่ได้ ป้า นะครับดอกลม เย็นสบาย ลมพัดแรง ฝนตกด้วยฝนเด้อ ดูต้นที่แปดกันเลยครับโปร ต้นที่แปดนี่ใหญ่ใหญ่ที่สุด โตที่สุดในสวนนะครับต้นนี้ไฮไลท์เลยพี่น้อง ต้นที่แปดแล้ว เป็นยังไงคือได้ใหญ่กว่าหมู่ต้นนี้ปลูกพร้อมกัน คนนะครับ กิ่งก้านสาขา สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์เลยทีเดียว ครับต้นที่แปดนะครับพี่น้องที่คิดว่าที่จะน่าจะไว้ลูกได้ปีหน้านะครับ กิ่งไหนโตๆก็ไว้สองลูก กิ่งนี้หน่อยก็เอาไว้ลูกนึงนะครับ เอาไว้หลายบ่ได้เดี๋ยวต้นมันส้ม มันต้นน้อยอยู่ครับ สิลองไว้เบิ่งอยู่ นี่ครับ ต้นที่แปด นี่ครับกิ่งข้างๆเพิ่นออกมา ต้นที่แปดแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจักสองต้นนะครับพี่น้อง อันนี้เบิ่งจักสิบต้นก่อน ต้นที่เก้าครับพี่น้องนะครับ ต้นต้นที่เก้าเนี่ยเป็นกิ่งข่างนะครับ ผมเลือกกิ่งข่างมาปลูก เขาว่ากิ่งข่างมันจะติดลูกง่ายก็เลยลองเบิ่งนะครับ กำบะหุ่มคือกันครับต้นนี้พี่น้อง นี่ครับ อาจารย์ทุเรียนเพิ่นว่าถ้ากิ่งมันมันมาแบบนี้แล้วก็มันก็ค่อยโน้มขึ้นที่หลังนี่พี่น้องกิ่งมันงาม นะครับเวลามันติดลูกแล้วมันจะบ่ทิ้งลูก ถ้ากิ่งสี่สิบห้าองศากับลำต้นแบบนี้ครับพี่น้อง เพิ่นจะว่ากิ่งบ่สวยนะครับ เพิ่นว่าให้ตัดออกแต่ว่าผมตอนนี้มันกิ่งมันน้อยอยู่นะครับบ่ทันได้ตัดออก เพิ่นว่าถ้ามันขึ้นไปสี่สิบห้าแบบนี้เวลามัน เวลาหน่วยมันห้อยมันก็จะห้อยลงมาแบบนี้นะครับพี่น้อง ขั้วมันจะหลุดง่ายมันบ่คือแบบนี้นะครับแบบนี้มันจะห้อยมาตรงๆมากแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันก็จะห้อยมากสินะครับ ครับเอาไว้ก่อนนะครับพี่น้อง อันนี้ต้นที่เก้าเนาะครับ ต้นที่เก้า เป็นกิ่งข่างเนาะครับต้นนี้ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งต้นสุดท้ายครับพี่น้องมื้อนี้ ต้นสุดท้ายต้นที่สิบครับ ต้นต้นสุดท้ายที่จะรีวิว ในมื้อนี้เนาะครับเนาะ กิ่งก้านสาขาครับ ก็สมบูรณ์ดีนะครับต้นนี้ นะครับดูสังเกตใบไม่มี เพลี้ยไม่มีอะไรก็ น่าจะไปต่อได้นะครับ ถ้าสังเกตเห็นเพลี้ยก็ หายามาฉีดนะครับพี่น้อง กับลำต้นสะอาดนะครับ บ่มีอีหยังบ่มีล่าดำบ่มีล่า มารบกวนบ่มีเพลี้ย ตัวนี้ โปร่งนะครับอยู่กลางแดดเลยตัวนี้ ครับบ่มีต้นกล้วยบ่มีหยังมา บังเลยครับ นะครับสุดท้าย คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ นะครับที่สละเวลาของท่านเข้ามาดูนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มาต่อต้นที่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวสินับให้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบต้นเลยครับพี่น้อง นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ